สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับนักเรียนชั้นม .1 นะครับยังอยู่กับครูเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ภานุพลโสมูลนะครับวันนี้เรายังคุยกันเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็ยังอยู่ที่หน่วยที่4นะครับก็คือ ชื่อหน่วยก็คือมองดูเศรษฐกิจไทยของเรานะครับโดยวันนี้นะครับเราจะพูดกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพึ่งพาทางเศรษฐกิจในประเทศนะครับแล้วก็จะยกตัวอย่างการพึ่งพาทางเศรษฐกิจในประเทศด้วยนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจชุมชนนะครับ ในคลิปนี้นะครับคาบนี้นะครับมาตรฐานการเรียนรู้ที่เราใช้ก็คือมาตรฐานที่ส 3.2 นะครับก็คือเข้าใจระบบและสถาบันทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจความจำเป็นในการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ ในสังคมโลกนะครับและก็ตัวชี้วัดก็คือการยกตัวอย่างนะครับที่สะท้อนภาพให้เห็นถึงการพึ่งพาอาศัยกันและการแข่งขันการทางเศรษฐกิจในประเทศนะครับเรียนแล้วได้อะไรเรียนแล้วมีลักษณะยังไงนะครับดูที่จุดประสงค์เลยนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราวันนี้นะครับก็คืออธิบายความหมายและความสำคัญของการพึ่งพาทางเศรษฐกิจได้นะครับแล้วก็วิเคราะห์ยกตัวอย่างนะครับการพึ่งพาทางเศรษฐกิจนะครับและการแข่งขันการทางเศรษฐกิจได้นะครับ รวมไปถึงเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการศึกษาเกี่ยวกับการพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจในการช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเจริญเติบโตก้าวหน้าได้ครับ เอาละครับนักเรียนก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนลองดูในชีวิตประจำวันนักเรียนนะครับรอบๆตัวสื่อต่างๆที่ได้รับนะครับนักเรียนเคยเห็นภาพนี้ไหม เคยเห็นภาพนี้ไหมครับแน่นอนภาพนี้เคยเห็นอยู่แล้วเนาะเป็นภาพที่แบบน่าจะเห็นตามสื่อที่แบบแสดงภาพด้านดีๆของไทยออกไปนะครับเป็นตลาดน้ำใช่ไหมครับตลาดน้ำนะครับ ตลาดน้ำเนี่ยนะครับบุคคลในภาพกำลังทำอะไรอยู่ครับ ค้าขายใช่ไหมครับมีพายเรือด้วยต่างๆนานานะครับทีนี้ลองดูที่แม่ค้าต่างๆนานาที่เขาค้าขายพายเรือกันนะครับเราก็จะสังเกตว่าการดำเนินกิจกรรมในภาพเนี่ยแสดงให้เห็นถึงอะไรครับ โอ้ก็บอกก็ค้าขายไงคะอาจารย์จะเอาอะไรมากมายกับหนูเนี่ยใช่แต่ดูของที่ขายสิ ถามว่ามีเรือกับแม่ค้าเนี่ยขายได้ยังไม่ได้ต้องมีสินค้าใช่ไหมสินค้าหลากหลายไหมหลากหลายแล้วคิดว่าแม่ค้าปลูกเองหมดไหม ก็ไม่น่าจะปลูกเองหมดแสดงว่าต้องมีการรับของมาขายใช่ไหมครับต้องมีการปลูกผักปลูกผลไม้ใช่ไหมครับต้องมีคนทำขนมเอามาขายถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับที่เรากำลังจะสื่อในวันนี้นะครับอีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับการพึ่งพาอาศัยกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับจากภาพที่เราเห็นนะจากภาพที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็นว่าในเรือของแม่ค้าเขามีสินค้าซึ่งเกิดจาก การพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยนะครับครูอยากถามนักเรียนว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับมีการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจหรือไม่อย่างไรครับ มีไหม หลักๆมีแน่นอนเพราะเราต้อง ใช้เงินของคุณพ่อคุณแม่ในการไปเรียนหนังสือใช่ไหมอันนี้เรื่องที่1เรื่องที่2ก็คือ เวลาเรียนออนไลน์เนี่ย อินเทอร์เน็ตที่บ้านทำเองไหมหรือจ่ายตังค์ซื้อเขาก็จ่ายตังค์เช่าเขามาใช่ไหมใช้บริการเขาใช่ไหมครับ ที่บ้านน้ำประปานี่กรองเองไหมครับ ไม่ก็ต้องผ่านการประปาใช่ไหมไฟฟ้าผลิตเองไหม ปั่นไฟเองไหมที่บ้านไม่ได้ปั่นไฟเองถูกต้องไหมครับหรือบางทีเวลาเราอยู่ที่บ้านนะอาหารที่สั่งก็สั่งมาจากร้านค้าอื่นจริงไหมครับถ้าสังเกตว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับการพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นไปอย่างโอ้โหเหมือนเป็นชีวิตเราเลยนะครับแล้วเรานึกภาพไม่ออกเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งเราขาดการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะอีกสักหนึ่งคำถามนะครับ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าการพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจเนี่ยคืออะไรครับ โห สังเกตไหมก็โอ้โหมันพูดยากนะมันอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำแต่เวลาพูดออกมาให้ตรงเนี่ยมันน่าจะยากเอางี้แล้วกันไม่เร่งไม่รีบนะครับไม่เร่งไม่รีบนะครับ ให้เวลาสัก10นาทีแล้วกัน10นาทีที่เอาไปทำอะไรดีนะครับไปลองค้นหาความรู้ซิรวบรวมข้อมูลนะครับที่อยู่ในสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนหรือว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ออนไลน์นะครับที่เราสามารถเข้าถึงได้นะครับให้ไปหาเรื่องเกี่ยวกับการพึ่งพาการทางเศรษฐกิจ ของชุมชนแล้วก็ของโลกด้วยนะเอาของชุมชนเป็นหลักแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความหมายมันคืออะไรความสำคัญมันคืออะไรนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับว่าในภาคการเกษตรอุตสาหกรรมหรือว่าการบริการเนี่ยมีการพึ่งพากันแบบไหนบ้างตัวอย่างมีอะไรไปลองค้นหาให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันสักให้เวลาค้นคว้าสัก10นาทีแล้วกันนะครับเอาละครับจับเวลาครับ10นาทีครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ไปรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็รวบรวมความรู้ต่างๆนานามาแล้วนะครับทีนี้เราลองมาดูกันหน่อยกับคำถามที่เราค้างไว้ว่าการพึ่งพาอาศัยทางเศรษฐกิจคืออะไรนะครับโอเค ลองดูสิครับตอบได้แล้วใช่ไหมโอเคลองดูคำตอบกันนะครับการพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันคือความช่วยเหลือแล้วนะส่งเสริมสนับสนุนหรือว่าแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนการแลกเปลี่ยนส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยนะครับมันเป็นการแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตนะครับ ทั้งการพึ่งพาการผลิตจากหน่วยครัวเรือนแล้วก็จากภาคการผลิตเองนะครับฉะนั้นสังเกตดูไหมครับว่าการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยมันหมายความรวมถึงครอบคลุมตั้งแต่การช่วยเหลือส่งเสริมและสนับสนุนนั่นเองนะครับและแลกเปลี่ยนด้วยนะครับอันนี้ชัดเจนนะอีกสักหนึ่งคำถามครับไปค้นมาแล้วช่วยครูคิดหน่อยวิเคราะห์นิดนึงเนาะจากชีวิตประจำวันก็ได้แล้วก็จากความรู้ที่เราได้มานะครับการผลิต ภาคการผลิตนะครับมีการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจในเรื่องใดบ้างเอางี้ดีกว่าการผลิตเนี่ยส่วนใหญ่เราแบ่งเป็นกี่ภาคทางเศรษฐกิจเนี่ยมีอะไรบ้าง ชาวนาเนี่ยเป็นไหม โรงงานเป็นไหม มอไซค์รับจ้างหน้าปากซอยเป็นไหมคำตอบเป็นทั้งนั้นแหละครับ ฉะนั้นเราจะตอบได้เลยนะครับว่าในการดำเนินการผลิตนะครับกิจกรรมทางการผลิตเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะครับได้แก่ภาคแรกคือภาคเกษตรกรรมเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับภาคที่2คืออุตสาหกรรมมีโรงงานมีการจ้างงานมีการใช้เครื่องจักรและภาคที่3คือภาคบริการคือการอำนวยความสะดวกนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับเราก็ต้องอาศัยอยู่ทั้ง3ภาคนี้แหละนะครับอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับนักเรียนครับ ถ้านักเรียนจะผลิตสินค้าและบริการชนิดหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับนักเรียนต้องอาศัยปัจจัยใดบ้าง ต้องอาศัยปัจจัยใดบ้างนะครับสินค้าชนิดหนึ่งเนี่ยสมมติเป็นตุ๊กตาของที่ระลึกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับต้องใช้ปัจจัยอะไรบ้างในการผลิตก็ต้องปั้นตุ๊กตาใช่ไหมปั้นอะไรเสร็จ ขายที่ไหนใช่ไหมใครเป็นคนปั้น มันสีใครเป็นคนระบายต้องคิดเยอะใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับถ้าเราศึกษามาแล้วในหน่วยต้นๆนะครับเราจะรู้เลยว่าการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยอาศัยปัจจัยอยู่4ตัวด้วยกันนะครับคือที่ดินทุนแรงงานและผู้ประกอบการนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับว่าที่ดินเนี่ยนะครับก็จะมีผลตอบแทนเป็นค่าเช่านะครับใครที่มีที่ดินอย่างเดียวก็จะได้ค่าเช่าไปส่วนทุนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับแรงงานก็คือคนนะครับทรัพยากรมนุษย์คือค่าจ้างและผู้ประกอบการก็จะได้กำไรไปนะครับอย่างตุ๊กตาตัวนี้ก็คือตุ๊กตาที่เราบอกเป็นของที่ระลึกอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องใช้ทั้ง4ตัวเนาะมีที่ตั้งโรงงานมีโรงงานนะครับมีคนมาปั้นนะครับมีคนมาทาสีออกแบบนะครับและแน่นอนที่สุดก็ต้องมีคนขายคนวางแผนการผลิตถูกต้องไหมครับกิจกรรมชวนคิดอีกสักกิจกรรมหนึ่งแล้วกันนะครับนักเรียนคิดว่าการผลิตสินค้าชนิดนี้นะครับ ใช้ปัจจัยการผลิตอะไรบ้าง หลักๆเลยต้องมีคนออกแบบก่อนออกแบบละ ว่าอาจจะเป็นตัวนี้นะประมาณนี้นะใช่ไหมครับต้องมีคนเลือกสีใช่ไหมครับเลือกสีทำบรรจุภัณฑ์ มีอะไรอีกคนเอาไปส่งอีกใช่ไหมเอาไปขายของออนไลน์ก็ต้องเอาไปส่งอีกใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้นนะ นะต้องมีหลายคนหลายภาคส่วนมากเลยนะครับ ทีนี้คำถามคือเราใช้หลายภาคส่วนขนาดนี้นะครับการผลิตสินค้าชนิดนี้พึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจอย่างไรบ้างครับ สังเกตไหมตุ๊กตา1ตัวนะตัวเล็กๆอ่ะสูงประมาณสัก10เซนเนี่ยโอ้โหดูคนแบบมารุมมาตุ้มเยอะเหลือเกินเนาะใช่ไหมฮะแล้วคนผลิตกับคนขายก็คนละคนอีกใช่ไหมครับคนสร้างสตอรี่เรื่องราวก็คนละคนอีกพึ่งพาอาศัยกันอย่างไรบ้างนะครับเอาหลักๆเลยแล้วกันในการออกแบบตุ๊กตา1ตัวหรือการสร้างตุ๊กตาของที่ระลึก1ชิ้นเนี่ยนะครับก็ต้องมีคนออกแบบถูกต้องไหมครับ แล้วก็สร้างต้นแบบมาแล้วก็ต้องปั๊มเป็นพิมพ์นะใครจะมาปั้นใหม่ทุกตัวเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมต้องทำพิมพ์ปั๊มขึ้นมานะครับมีกระบวนการอุตสาหกรรมด้วย เสร็จยัง นะครับขายแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ต้องมีกล่องต้องออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้วยกล่องแบบไหนประชาสัมพันธ์สิทำของเสร็จแล้วเก็บไว้บ้านไม่มีคนมาซื้อก็ไม่ดีใช่ไหมประชาสัมพันธ์ Facebook Instagram อะไรก็ว่ากันไปขายครับตั้งราคา มีโปรโมชั่นไหมรวมไปถึงขนส่งครับจะถึงมือผู้บริโภคได้ยังไงสังเกตไหมครับตุ๊กตาตัวเดียว มีคนเกี่ยวข้องหลายเรื่องมากฉะนั้นสังเกตเลยว่าการพึ่งพาเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลยนะฮะ และแน่นอนที่สุดต้องไปดูลิขสิทธิ์ด้วย <laughs> สำคัญนะเพราะอะไรเพราะไอ้ที่เราปั้นมาเนี่ยมันมีคนทำมาก่อนหรือเปล่าหรืออย่างอ่านตุ๊กตานี่เป็นตุ๊กตานักกีฬานะครับตัวของเจ้าของนักกีฬาคนนี้เขามีลิขสิทธิ์ด้านภาพลักษณ์ไหมต้องไปเช็คดูนะถ้ามีก็ต้องไปจัดการซื้อให้เรียบร้อยใช่ไหมครับเจรจาเรื่องลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยถูกต้องไหมครับอันนั้นโอ้มีหลายเรื่องมากไม่ได้จบแค่ทำเสร็จใส่กล่องขายนะต้องดูแลเรื่องกฎหมายด้วยใช่ไหมครับอ่ะอีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันจากที่เราดูเมื่อกี้นะครับเราจะพบว่าการพึ่งพาทางเศรษฐกิจเนี่ยจะแบ่งได้กี่ลักษณะครับ แล้วแต่ลักษณะเนี่ยพึ่งพาอาศัยกันยังไง ย้อนกลับไปเราเรียนอะไรมาบ้าง เราบอกว่ามีคนผลิตอยู่3คนใช่ไหมเกษตรอุตสาหกรรมแล้วก็บริการใช่ไหมพึ่งพายังไงลักษณะยังไง แน่นอนที่สุดนะครับก็ต้องมีการพึ่งพาอยู่2เรื่องด้วยกันนะก็ครับนั่นคือพึ่งพาภาคการผลิตกับครัวเรือนใช่ไหมครับก็คือยังไงครับมีโรงงานแล้วก็อาศัยหน่วยครัวเรือนต่างๆชาวบ้านชาวช่องแรงงานต่างๆนะครับแบบที่2เลยก็คือระหว่างผู้ประกอบการด้วยกันเองยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาตุ๊กตาตัวนั้นเป็นตัวตั้งเนาะนะครับการจะสร้างตุ๊กตามา1ตัวเนี่ยก็ต้องอาศัยแรงงานที่อยู่ตามบ้านภาคครัวเรือนมาใช้ใช่ไหมครับแต่พอได้ตุ๊กตาแล้วเราอยากจะได้กล่องสวยๆเนี่ยเราอาจจะไปต้องไปจ้างบริษัทผลิตกล่องให้เขาออกแบบซึ่งเป็นผู้ผลิตด้วยกันถูกไหมนะครับทั้ง2แบบเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็น2ลักษณะของการพึ่งพาอาศัยกันนะครับทีนี้ลองดูอย่างนี้ดีกว่านะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยนะครับมันก็จะมีวงจรอยู่นะครับประมาณนี้อย่างแรกเลยนะครับก็คือการที่หน่วยครัวเรือนเนี่ยนะครับเขามีเรื่องของปัจจัยการผลิตบางตัวเนาะเขาก็ส่งมอบให้กับผู้ผลิตผู้ผลิตก็จะจ่ายตังค์เป็นค่าตอบแทนกลับไปใช่ไหมครับหลังจากนั้นพอผลิตสินค้าและบริการได้ผู้ผลิตก็จะเอาสินค้าและบริการเนี่ยขายกลับไปให้กับหน่วยครัวเรือนในฐานะผู้บริโภคนะครับหน่วยครัวเรือนก็โอนเงินกลับไปเป็นค่าสินค้าและบริการใช่ไหมครับรัฐบาลทำอะไรครับ รัฐบาลอำนวยความสะดวกครับให้บริการใช่ไหม เรื่องภาษีเรื่องการส่งเสริมการลงทุนต่างๆนานาใช่ไหมครับรัฐบาลให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับอาชีพสาธารณูปโภคให้เกิดการค้าขายได้ง่ายแล้วรัฐบาลได้อะไรคืนไหม หลักการเศรษฐศาสตร์โลกนี้ไม่มีอะไรฟรีครับฉะนั้นรัฐบาลให้เราก็ไม่ฟรีเหมือนกันรัฐบาลได้ภาษีคืนนั่นเองนะครับอันนี้คือวงจรของการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างภาคการผลิตและภาคครัวเรือนที่เห็นได้ชัดเลยนะครับโดยมีรัฐบาลเป็นคอยประสานการนะครับคอยประสานการพึ่งพานั้นให้ กลมกลืนราบรื่นนะครับไหลเวียนอย่างสะดวกคล่องแคล่วนะครับอันนี้รัฐบาลก็จะมีบทบาทดังนี้นะครับ มีกิจกรรมชวนคิดนิดนึงนะนมหนึ่งกล่องที่เรากินกันเนี่ยนะครับนมหนึ่งกล่องที่เรากินกันเนี่ยคำถามครับ การได้มาซึ่งนมหนึ่งกล่องที่เรากินกันเนี่ยนะครับมีการพึ่งพาทางเศรษฐกิจอย่างไรบ้างครับ เราไปซื้อนมที่ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมหรือร้านขายของชำใกล้บ้านใช่ไหมครับ พอเราซื้อเสร็จแล้วปุ๊บคำถามคือนมมันมาจากไหน นมมันก็มาต้องมาจากโรงงานที่เอานมไปฆ่าเชื้อบรรจุกล่องใช่ไหมกล่องนมมาจากไหนกล่องนมก็มาจากบริษัททำกล่องใช่ไหมแล้วโรงงานเอานมมาจากไหนก็เอามาจากฟาร์มโคนมใช่ไหมแล้วฟาร์มโคนมเนี่ยเขาจะเอานมมาส่งโรงงานได้ไงก็ต้องอาศัยการขนส่งคือรถใช่ไหมนะครับแสดงว่านะครับนมหนึ่งกล่องจะถึงผู้บริโภคได้ต้องผ่านโรงงาน ผ่านอะไรอีกผ่านการเลี้ยงสัตว์ครับเพราะโรงงานจะมีน้ำนมได้ต้องมาจากวัวที่ให้นมได้แล้ววัวจะให้นมได้ต้องรับประทานอาหารสัตว์ก็ส่วนหนึ่งก็คือข้าวโพดที่ใช้บริโภคเป็นอาหารสัตว์ใช่ไหมครับได้นมมาแล้วใส่กล่องเรียบร้อยจะถึงเราเป็นไงครับเราเดินไปซื้อเองไหมไม่เขาส่งนะครับก็บริการส่งถึงบ้านเราอย่างนี้เป็นต้นนี่คือการพึ่งพาอาศัยกัน คำถามชวนคิดอีกอย่างหนึ่งครับถ้าการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างภาคการผลิตและภาคครัวเรือนเนี่ยมีข้อเสียข้อดีหรือไม่อย่างไรครับ การพึ่งพากันระหว่างภาคการผลิตและครัวเรือนเนี่ยนะครับมีข้อดีข้อเสียหรือไม่อย่างไร มีไหม มีข้อดีข้อเสียคืออะไรข้อดีมีแน่ๆนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยการพึ่งพาภาคครัวเรือนก็เหมือนเป็นการกระจายรายได้ให้กับครัวเรือนถูกต้องไหมครับข้อเสียคืออะไรก็ข้อเสียเนี่ยนะครับก็คือคนที่อยู่ในภาคการผลิตเนี่ยก็จะถือไพ่ได้เปรียบกว่าหน่อยนะครับฉะนั้นเขาก็จะมีสิทธิ์กำหนดค่าแรงกำหนดกติกาต่างๆนานาซึ่งก็อาจจะเป็นการบางเจ้านะที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยก็จะเป็นการเรื่องของการไปกดขี่ข่มเหงหรือว่าไปเอารัดเอาเปรียบภาคครัวเรือนได้อันนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับการพึ่งพาระหว่างผู้ผลิตด้วยกันเองภาคการผลิตด้วยกันเองมีไหมมีครับดีไหม ก็ต้องดีเหมือนกันนะครับก็เป็นการต่อยอดกระจายรายได้เหมือนกันนะครับโดยทั่วไปแล้วเราจะแบ่งอย่างนี้นะครับแบบแรกเลยคือการพึ่งพาอาศัยกันของภาคเกษตรกรรม ภาคเกษตรกรรมเนี่ยเวลาพึ่งพาอาศัยกรรมนะครับมี2แบบแบบแรกคือเกษตรกรรมพึ่งพาเกษตรกรรมยกตัวอย่างเช่นเราจะเลี้ยงวัวใช่ไหมครับวัวก็ต้องทานอาหารสัตว์ถูกไหมซึ่งแน่นอนอาหารสัตว์ตัวนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยการปลูกพืชฉะนั้นการปลูกพืชก็ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ เช่นเดียวกันครับการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเวลาเราปลูกพืชเนี่ยนะครับก็มักจะต้องใช้ปุ๋ยถูกต้องไหมครับหรือสารอาหารซึ่งสารอาหารหรือปุ๋ยที่ดีเนี่ยบางทีก็มาจากมูลของสัตว์ที่เกิดจากการเลี้ยงเช่นเดียวกัน พึ่งพาอาศัยกันแบบประเทศที่2ล่ะก็คือภาคเกษตรกรรมกับอุตสาหกรรมหรือบริการยกตัวอย่างเช่นถามว่าปลูกพืชขึ้นมาเสร็จปุ๊บเป็นอาหารสัตว์เลยได้ไหมไม่ได้ครับต้องเข้าโรงงานก่อน ผ่านการใส่สารอาหารต่างๆนานาให้กลายเป็นตัวอาหารสัตว์ซะก่อนนะครับเรียบร้อย มากไปกว่านั้นอีกนะครับถ้าเกิดเลี้ยงวัวมาได้นมแล้วจะขายนมเองเนี่ย จะเอาไปขายเนี่ยนะครับก็ต้องผ่านการขนส่งการบริการถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้แหละครับ การพึ่งพาอาศัยกันของภาคอุตสาหกรรมล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับอุตสาหกรรมเราลองมาดูซิแบบแรกเลยคืออุตสาหกรรมพึ่งกันเองยกตัวอย่างเช่นรถยนต์ครับ รถยนต์1คันเนี่ยนะครับก็แน่นอนที่สุดรถยนต์มันก็ต้องมีล้อใช่ไหมแล้วบริษัททำรถยนต์เนี่ยก็ต้องนำไปพึ่งพาบริษัทที่ทำล้อรถยนต์ใช่ไหมครับเพื่อจะทำให้รถยนต์เนี่ยวิ่งได้ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับการพึ่งพาของภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมและบริการก็เช่นเดียวกันเช่นรถยนต์เนี่ยนะครับถามว่าขับไปแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดความสกปรกเสียหายต่างๆนานาต้องซ่อมเนี่ยก็ต้องเข้าไปอู่ล้างรถอู่ซ่อมรถถูกต้องไหมครับคำถามคือบริษัทรถยนต์จะมาซ่อมให้เราไหมก็ไม่ซ่อมก็ต้องมีอู่อะไรที่ไว้ใจได้นะครับช่วยในการดูแลรักษาเช่นเดียวกันคุณจะได้ยางล้อรถมาเนี่ยนะครับคุณก็ต้องอาศัยการปลูกพืชชนิดหนึ่งก็คือยางพาราใช่ไหมครับถึงจะได้มาฉะนั้นเนี่ยสังเกตไหมครับว่าแม้แต่ในภาคอุตสาหกรรมเองก็ต้องมีการพึ่งพาของอุตสาหกรรมด้วยกันหรือ พึ่งพาการเกษตรหรือการบริการด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเอาใกล้ตัวกว่านี้อาจารย์รถยนต์ผมยังขับไม่เป็นเลยผมไม่เข้าใจเอาใกล้ตัวกว่านี้ สูตรเด็ดพ่อครัวเทวดาครับนักเรียนรู้จักอาหารชนิดนี้ดีนะครับอาหารคู่ชาติไทยนะผัดกะเพราไก่ไข่ดาวใช่ไหมครับถามว่ากะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างใน1จานนี้ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับก็คือสดจากไร่ได้แก่ผักใช่ไหมพริกกระเทียมใบกะเพราอันนี้ชัดเจนนะอันที่2เลยคือใหม่จากฟาร์มไข่กับไก่ใช่ป่ะใหม่จากฟาร์มไข่กับไก่อันนี้ภาคเกษตรแล้วนะ2อันแล้วนะยังไม่หมดเหลืออะไรอีกข้าวพิเศษจากท้องนาก็ต้องเป็นข้าวสวยใช่ไหมครับที่ผลิตในท้องไร่ท้องนานะครับหมดยังเป็นกะเพราไก่ยังนะครับต้องมีเครื่องปรุงชั้นเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอสปรุงรสนะครับหรือว่าน้ำมันในการผัดยังไม่พอครับต้องมีการบริการเพิ่มเข้าไปด้วยคือการบริการปรุงอาหารนั่นเองนะครับเพิ่มเข้าไปด้วยฉะนั้นในกะเพราไก่1จานเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ได้ดีว่าการพึ่งพากันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ออกมาผ่านกะเพราไก่หรืออาหาร1จานที่เรากินเป็นประจำนี่แหละนะครับชัดเจนนะโอเคสบายใจ นะครับเอาละครับนักเรียนเราจะเห็นได้ว่าแม้แต่กะเพราไก่หนึ่งจานก็ต้องผ่านการพึ่งพากันนะครับแล้วการพึ่งพาอาศัยกันด้วยกันเองเนี่ยก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราต้องมาดูนะครับก็คือการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างภาคการผลิตด้วยกันเองในแง่มุมของเรื่องของภาคบริการนะครับภาคบริการเนี่ยนะครับก็จะมีการพึ่งพาอาศัยกันอยู่2ลักษณะลักษณะแรกคือภาคบริการพึ่งภาคบริการใช่ไหมครับและลักษณะที่2คือภาคบริการพึ่งเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมอ่ะมาดูแบบแรกกันก่อนบริการพึ่งบริการเนี่ยเอานี้ชัดเจนมากนะครับเวลาเราดูร้านอาหารใช่ไหมโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยนะครับเวลาเราสั่งอาหารเนี่ยเราก็ไปทานที่ร้านไม่ได้ฉะนั้นร้านอาหาร เราจะสั่งร้านไหนเนี่ยร้านนั้นก็ต้องมีการขนส่งใช่ไหมซึ่งก็อาจจะต้องพึ่งพวกขนส่งที่ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆถูกต้องไหมครับถ้าเราไปดูในโรงแรมเวลาเราไปเที่ยวเนาะห้องโรงแรมมันต้องสะอาดสะอ้านใช่ไหมครับบางทีโรงแรมมันมีหลายห้องอ่ะเขาอาจจะต้องจ้างแม่บ้านหรือว่าจ้างบริษัทมาทำความสะอาดก็ได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเป็นการบริการที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะประเด็นที่1ทีนี้เราลองมาดูบ้างนะครับว่าภาคบริการเนี่ยพึ่งพาเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมอย่างไรชัดเจนเลยนะครับว่าร้านอาหารนะครับร้านอาหารเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่กินได้โดยส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่กินได้มักจะมาจากภาคเกษตรกรรมใช่ไหมครับเนื้อสัตว์พืชผักธัญญาหารต่างๆนานาเช่นเดียวกันครับร้านอาหารเนี่ยเวลาจะทำอาหาร ต้มผัดแกงทอดให้เรากินเนี่ยนะครับก็ต้องผ่านเครื่องครัวที่มีคุณภาพนะครับเตาแก๊สหรือต่างๆนานาซึ่งก็จะผ่านระบบของการสร้างโดยอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับนี่คือการพึ่งพากันของภาคบริการ ทีนี้เราลองไปดูกันบ้างแล้วในชุมชนหนึ่งอ่ะมันมีทั้งภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคบริการเนี่ยมันจะมีการพึ่งพากันไหม เป็นยังไงบ้าง ลองดูตัวอย่างแล้วกันนะครับคุณลุงคนนี้รู้จักไหมครับชื่ออะไร คุณลุงคนนี้ชื่ออะไรมีความสำคัญอย่างไรนะครับรู้จักไหมหน้าตายิ้มแจ่มใสนะครับดูเป็นคนสุขภาพจิตดีนะครับลุงคนนี้นะครับที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะครับท่านผู้นี้นะครับก็คือคุณประยงรณรงค์นะครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะผู้มีความเชี่ยวชาญด้านยางพารานะครับแล้วก็พัฒนาอาชีพยางพาราเนี่ยให้มั่นคงในชุมชนไม้เรียงนะครับซึ่งเป็นชุมชนที่ ปลูกยางพาราเป็นหลักนะมีการบริหารจัดการโดยใช้ระบบสหกรณ์นะครับรวมไปถึงทำแผนแม่บทยางพาราไทยด้วยอุ๊ยน่าสนใจนะแล้วก็พัฒนายางพาราให้มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับชุมชนไม้เรียงแห่งนี้แหละนะครับคือ ชุมชนที่มีการประกอบอาชีพยางพารามากนะครับแต่อย่างที่เรารู้กันนะครับพอเป็นอาชีพทางการเกษตรเนี่ยนะครับมันก็มีความไม่มั่นคงในเรื่องของผลผลิตใช่ไหมเช่นก็ต้องอยู่กับฟ้าดินอากาศราคาตลาดนะครับซึ่งความไม่มั่นคงเหล่านี้แล้วก็เรื่องของนโยบายรัฐด้วยนะครับซึ่งคุณประยงเนี่ยนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ร่วมมือกันนะครับแก้ปัญหายางพาราจนทำให้เกิดการพัฒนามีเครือข่ายนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบให้ชุมชนอื่นได้ปฏิบัติตามไปนะครับก็จะสังเกตว่า เมื่อเกิดปัญหาขึ้นนะครับโดยดูจากชุมชนไม้เรียงเป็นหลักแล้วนั่นเองนะครับก็จะพบว่าสิ่งที่ชุมชนทำก็คือการพูดคุยนะครับแล้วก็หาแนวทางในการแก้ปัญหานะครับสังเกตได้เลยครับว่าการแก้ปัญหาแบบนี้ในชุมชนอาศัยการพึ่งพากันสุดๆเลยนะครับคนเดียวไม่สามารถแก้ได้ต้องช่วยกันถูกไหมครับแบ่งปันความรู้ร่วมมือร่วมใจเป็นต้นนะครับเอาละครับไปดูตัวอย่างมาแล้วถามสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับในชุมชนของนักเรียนเนี่ยนะครับมีการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจไหมครับ การรวมกลุ่มกันเพื่อกระทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจไหมครับและเป็นกิจกรรมใด แน่นอนเนาะแต่ละชุมชนก็ต้องมีสินค้าที่แบบ เชิดหน้าชูตาใช่ไหมโอท็อปนะ อะไรแบบนี้ต้องมีนะแล้วบ่อยครั้งหลายๆชุมชนนะก็จะเป็นแบบกลุ่มแม่บ้านมาทำงานกันจริงไหมอันนี้น่าสนใจมีอะไรบ้างน่าสนใจมีแหละใช่ไหมครับเพราะเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยก็ได้รับการส่งเสริมมาอย่างยาวนานนะครับ ทีนี้ถามอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจของนักเรียนเนี่ยนะครับในชุมชนของนักเรียนเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับมีการพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจอย่างไรบ้างครับ แน่นอนบางที่ก็ต้องอาศัยวัตถุดิบจากที่อื่นนะเช่นเครื่องปั้นดินเผาหรือเซรามิกเนี่ยบางทีเราดูแล้วเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยใช้ดินที่นั่นก็ได้แต่จริงแล้วไม่ใช่นะครับถ้าเกิดจะใช้ในหลักอุตสาหกรรมเนี่ยก็ต้องมีดินแบบหลายๆชนิดมาผสมกันซึ่งบางครั้งต้องอาศัยดินจากชุมชนอื่นด้วยนะหรือบางครั้งเนี่ยบางชุมชนเนี่ยนะครับก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองจากการไปดูงานของชุมชนข้างเคียงใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องปกติก็ต้องมีเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกันด้วยหรือบางชุมชนเนี่ยก็อาศัยหน่วยงานภาครัฐนะครับมาให้ความรู้เรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์เพื่อการขายใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือบางคนต้องอาศัยยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์คอยไลฟ์ Facebook ไลฟ์ YouTube นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ก็มีจริงไหมครับอันนั้นเนี่ยนะครับ ลองดูสังเกตที่ภาพนี้หน่อยนะครับสังเกตที่ภาพนี้หน่อยนะครับนักเรียนลองดูนะครับว่า จากภาพนี้นะครับนักเรียนคิดว่ามีการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง ดูไปที่ภาพนะครับ ชัดเจนเราเห็นเลยมีคนเสื้อขาวๆที่ยืนแบบครูเนี่ยนะครับยืนข้างหลังแล้วมองยิ้มยิ้มชัดเจนอันนี้น่าจะเป็นมีป้ายห้อยคอด้วยน่าจะมาจากหน่วยงานรัฐใช่ไหมครับหน่วยงานที่เข้ามาช่วยดูแล แล้วดูคนข้างล่างทำอะไรครับจักสานใช่ไหมจักสานก็จะมี ผู้หญิงซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่มีเด็กมีอะไรมาด้วยเฮ้ยน่าจะเป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านนี้น่าจะอาชีพเดียวกันไหมไม่น่าจะใช่ใช่ไหมครับอันนั้นสังเกตเลยนะครับก็มีความร่วมมืออาศัยทางรัฐบาลนะครับซึ่งอาจจะเป็นหรืออาจจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอะไรก็ได้นะครับที่มาคอยดูแลมีการร่วมมือจากภาคครัวเรือนนะครับที่เป็นแม่บ้านมาช่วยกันผลิตต่างๆนานาถูกต้องไหมครับและข้างหลังยังเห็นอีกนะครับว่าเป็นโครงการฉะนั้นเป็นโครงการก็ต้องมีเงินทุนมีแหล่งสนับสนุนเงินทุนซึ่งอาจจะมาจากแหล่งอื่นด้วยก็ได้นะครับแล้วขายยังไงก็อาจจะต้องเอาไปขายทางออนไลน์หรือว่าอาจจะไปขายในศูนย์ท่องเที่ยวของชุมชนนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีการพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้แหละนะครับ อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเราลองมานั่งคิดกันนะครับว่าถ้ามีตัวอย่างการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยเรายกตัวอย่างเช่นการท่องเที่ยว แน่นอนประเทศไทยเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้หลักเนาะนะฮะหลังโควิดก็ลองมาดูกันว่าจะฟื้นกลับมาได้ยังไงนะมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นมานะครับเราลองดูซิครับว่าในหนึ่งการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยมันมีการพึ่งพาอาศัยกันอย่างไรบ้างนะครับหลักๆเลยไปเที่ยวก็ต้องมีการนอน นอนก็ต้องมีโรงแรมถูกต้องไหมครับบริการมาละ2ในการนอนเหล่านั้นเวลาเราไปนอนพักโรงแรมก็ต้องมีการเดินทางใช่ไหมครับเครื่องบินรถเมล์ รถโดยสารต้องมาเข้าไปนอนแล้วจบไหมนอนอย่างเดียวไหมไม่ถามหา Wi-Fi ถามหาโทรศัพท์ถูกต้องไหมครับพอยังไม่พอในโรงแรมต้องมีอาหารให้กินด้วยมีภัตตาคารมีร้านอาหารคอยบริการใช่ไหมครับว่าจะหิวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้พอยังครับกลับไปบ้านเนี่ยนะครับก็ต้องมีธรรมเนียมของการซื้อของฝากมีธุรกิจค้าปลีกขายของต่างๆนานาถูกไหมครับของฝากจบยังครับเวลาไปเที่ยวไปโรงแรมแล้วก็ชอบไปดูอะไรครับการแสดงการละเล่นร้านอาหารก็ต้องมีรำมีฟ้อนรำใช่ไหมครับต้องมีกิจกรรมนันทนาการควบคู่ไปด้วยหรือไปสปาไปนวดแผนไทยอย่างเงี้ยใช่ไหมไปเที่ยวก็ต้องมีพายเรือเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้สังเกตไหมครับว่าในการท่องเที่ยวแค่หนึ่งเรื่อง สิ่งที่จะต้องตามมาเนี่ยโอ้โหมากมายเลยนะทั้งด้านบริการเองทั้งด้านเกษตรกรรมหรือทางด้านของอุตสาหกรรมเองต้องมาช่วยกันด้วยใช่ไหมครับสังเกตดูนี่การพึ่งพากันมันสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับก็ต้องมีธุรกิจการแพทย์ด้วยใช่ไหมเจ็บป่วยมาไม่มีคนดูแลไม่ปลอดภัยใครจะอยากมาจริงปะก็ต้องมีด้วยนะครับเอาละครับอีกเรื่องนึงนะครับอยากจะถามว่าจากที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะครับนักเรียนคิดว่าการพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจมีคุณค่าและมีประโยชน์ยังไงครับ มีคุณค่าและมีประโยชน์อย่างไรครับโอ้คุณค่านี่มากมายใช่ไหมครับอย่างน้อยก็เป็นการกระจายรายได้ การกระจายรายได้สร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจ ประโยชน์ก็มีมากมายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนความรู้ สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจสร้างมูลค่าต่างๆนานาให้กับสินค้าใช่ไหมครับส่งเสริมการท่องเที่ยวโอ้เยอะแยะมากมายเลยและแน่นอนที่สุดก็คือเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นคุณภาพชีวิตก็น่าจะดีขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมครับอันนี้ชัดเจนนะ อีกสักนิดนึงแล้วกันทีนี้ถามหน่อยครับ หากไม่มีการพึ่งพาอาศัยการทางเศรษฐกิจนักเรียนคิดว่าผลกระทบจะมีไหม โอ้มีแน่นอนใช่ไหมมันก็ไม่โฟเราลองนึกภาพเราไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแล้วแบบ ไม่มีอาหารให้กินอ่ะต้องห่อไปเองเงี้ยมันก็ไม่ work ใช่ไหม เราไปเที่ยวเชียงใหม่แต่ไม่มีอาหารพื้นท้องถิ่นเชียงใหม่ให้เราทานเงี้ยก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงใหม่ถูกไหมเราไปเที่ยว กระบี่อย่างเงี้ยครับเราไปเที่ยวทะเลในกระบี่อย่างเงี้ยครับที่กระบี่แต่เราไม่มีเรือให้พายไม่มีน้ำให้ดำดูปะการังเงี้ย ก็ไม่สุดใช่ไหมครับหรือเราจะไปเที่ยวที่ อยุธยาอย่างเงี้ยครับมรดกโลกเราก็จะไม่มีพวกโรตีสายไหมหรือว่าเครื่องจักสานอย่างเงี้ยให้เราซื้อเป็นของฝากก็ ไม่โอเคใช่ไหมครับเราไปเที่ยวภาคอีสานอย่างเงี้ยเราไม่มีปลาร้าไปฝากที่บ้านปลาร้าน้ำพริกปลาร้าอย่างเงี้ย ก็ดูยังไงยังไงอยู่จริงไหมครับฉะนั้นสังเกตได้ไหมครับนักเรียนอาจจะสรุปได้อย่างนี้นะครับว่าจากที่เราเรียนมาทั้งหมดเราจะเห็นเลยครับว่าการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นมาก ของการ พัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็การดำรงอยู่ของเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วนะครับว่ามนุษย์เนี่ยนะครับอยู่ได้โดยการพึ่งพาอาศัยกันนะครับฉะนั้นเนี่ยทางเศรษฐกิจก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าไม่มีการพึ่งพาอาศัยเนี่ยผลกระทบก็จะเกิดความรุนแรงเช่นขาดรายได้นะครับหรือว่าการเศรษฐกิจเดินได้ไม่ดีนักนะครับการเจริญเติบโตต่ำซึ่งการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจถ้ามันต่ำเกินไปแล้วมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยปัญหาอื่นจะตามมาเช่นอาชญากรรมนะครับหรือเรื่องของการอดอยากต่างๆนานามีแน่นอนนะฉะนั้นเนี่ยการพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยมันมีมากกว่าที่เราเห็นนะครับประโยชน์มากกว่านั้นเอาละครับเรียนไปแล้วสรุปความคิดหน่อยสรุปความคิดหน่อยนะครับเรามีกิจกรรมนะครับเราชื่อว่ากิจกรรมชวนทำชื่อกิจกรรมคือชุมชนเข้มแข็ง ผ่านการร่วมมือ ชุมชนเข้มแข็งผ่านการร่วมมือนะครับนักเรียนครับนักเรียนรวมกลุ่มกัน โควิดมันลำบากแต่มันไม่ใช่อุปสรรคใช่ไหมครับมันลำบากแต่มันไม่ใช่อุปสรรคเรารวมกลุ่มออนไลน์ได้เราพูดคุยผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้วางแผนกันครับและสร้างความร่วมมือในชุมชนในประเด็นต่างๆนะครับลองตั้งประเด็นความร่วมมือที่น่าสนใจขึ้นมาดูนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาด้านอาชีพประชากรสังคมและสิ่งแวดล้อมความร่วมมือนั้นเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับร่วมมือทำอะไรนะครับเป็นยังไงมีแบบแผนยังไงลองดูลองออกความคิดเห็นกับชุมชนของเราดูนะครับโดยใช้ชุมชนเราเนี่ยเป็นต้นแบบดูนะครับเสร็จแล้วได้ความคิดเหล่านี้นะครับนักเรียนอย่าเก็บไว้คนเดียวสร้างออกมาเป็นอินโฟกราฟิกโปสเตอร์หรือวิดีโอคลิปก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ในสื่อออนไลน์ต่างๆเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างคนที่เขามีความรู้เขาอาจจะช่วยเสริมเราได้และแน่นอนที่สุดคนที่เขายังขาดไอเดียเขาอาจจะเห็นของเราแล้วก็นำไปต่อยอดได้นะครับอันนั้นเนี่ยครูจะคอยดูนะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากเรียนจบไปแล้วนะครับเรื่องของความพึ่งพาความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับจะเห็นได้ว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็มันจำเป็นอย่างมากในการจับมือก้าวผ่านความตกต่ำทางเศรษฐกิจให้เกิดการพัฒนาขึ้นต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนเลยนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับทั้งเกษตรกรรมอุตสาหกรรมนะครับบริการเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีใครที่ สำคัญไปกว่าใครนะครับสำคัญเท่าๆกันแล้วก็ร่วมมือด้วยกันนะครับและในการจัดกิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องอาศัยความร่วมมือทั้งด้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและบริการด้วยกันนั่นเองนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่า เรื่องความร่วมมือเนี่ยโอ้อย่าว่าแต่เรื่องเศรษฐกิจเลยทุกเรื่องนะครับมันสำคัญมากๆเลยสังคมจะดีได้ด้วยการใส่ใจและร่วมมือกันนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เรื่องของ การวางแผนร่วมมือกันนะครับของ ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับในสาระเศรษฐศาสตร์ในวันนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ จะได้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็คงพอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ